หนึ่งสามสี่ห้า
และรู้จักว่ารถ ของโดรนไม่ไม่ไม่ใช่ย้ายไปด้วยนะครับ
เรียนท่านประธานที่เคารพ สำหรับการสาธิตอากาศยานไร้โดรน ครับวันนี้เรามีการจำลองสถานการณ์นะครับสมมุติว่า ได้รับรายงานจากแหล่งข่าวนะครับมีบุคคลเป้าหมายนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับนะครับที่ตั้งท้องสี่เดือนนะครับที่บ้าน นะครับโดยมีการแอบ มารับรับ การวิเคราะห์ในพื้นที่แล้วก็จัดกำลังเข้านะครับส่วนแรกที่เข้าพื้นที่นะครับก็จะประกอบไปด้วย ส่วนปิดล้อมนะครับส่วนปิดล้อมมีหน้าที่โอบที่หมายนะครับเป็นการปิดล้อมที่หมายหรือพื้นที่เป้าหมายเนี่ยหลบหนีออกจากพื้นที่ เมื่อปิดล้อมเสร็จแล้ว สิ่งที่ขึ้นสำรวจพื้นที่ นะครับ ขึ้นสำรวจพื้นที่
ตรวจสอบไปชุดโดรนผลการตรวจสอบ เป็นรถเป้าหมายหรือไม่ โดรนหนึ่งสุขีศูนย์หนึ่ง โดรนหนึ่งสุขีศูนย์หนึ่ง
เหมาะสมหรือไม่มีพื้นที่มีช่องว่างหรือเปล่าในการที่จะหลบหนีนะครับ หลังจากนั้น ชุดบินโดรนแผน เราใช้แผนที่ แต่ว่ามันมีสิ่งปลูกสร้างเพิ่มเติมเช่นขนำต่างๆ
ช่วยเปิดบ้านนะครับ
ในช่วงการปฏิบัติการครับ
ครับเปิดบ้านนะครับ ขอเชิญออกมา
ปฏิบัติก็ยังคงใช้
ด้านนอกนะครับ
ทั้งหน่วยในพื้นที่
ครอบครัวครับ ซึ่งเรา จะมาขอดูที่บ้านนะครับเชิญเลยครับ
ป้ายทะเบียน รวมถึงสีต่างๆเพื่อตรวจสอบ จากการตรวจสอบรถดังกล่าวนะครับเป็นรถที่ถูกลักขโมย แล้วก็เข้ามาใช้
อยู่หลังกำบังอยู่ที่กำบังอยู่ที่กำบังอยู่ที่กำบัง
ซึ่งในระหว่างนั้นนะครับ เจ้าหน้าที่ก็จะมีการแจ้งทุกส่วนนะครับว่าจะเข้าปฏิบัติต่อ บ้านเป้าหมายนะครับเป็นการยกตัวสูงขึ้นนะครับเพื่อดูสภาพแวดล้อม มุมสูงนะครับเพื่อที่จะรายงานให้กับ ส่วนบกควบคุมของการปฏิบัติครับ ดูก็จะมีการติดตามไล่ล่าในส่วนของ รถที่หลบหนีนะครับส่วนชุดโดรนนะครับก็ยังคงติดตามเพื่อรายงานเส้นทางต่างๆในการหลบหนีให้ชุดตำรวจแห่งชาติ ชุดชุดโดรนก็ยังคงรายงานการ ในการตรวจค้นเป้าหมายที่หลบหนีจากบ้านเป้าหมายนะครับ ซึ่งภาพที่ท่านเห็นก็เป็นภาพมุมสูงที่ถ่ายทอดจากโดรนพื้นที่สองนะครับ
ตรวจสอบเป้าหมายเลยว่าเป้าหมาย ไอเอาเอาเอาใช่ป่ะไอ้รัดจริงรัดจริงรัดจริงเลยเขียนบัญชารัดเลย เอามาเปล่า เขียนบัญชามาเปล่า เอ้ย ชุดใจโดนท่านเลย กับคุณหมอจะแจ้งครับ เดี๋ยวข้างหน้าไปเดี๋ยวข้างหน้าไปเดี๋ยวข้างหน้ามา หลังเลย มีไหมเนี่ยรู้ไหมเราแท้จริง
ควบคุมตัวนะครับบุคคลต้องสงสัยนะครับ ครับส่วนชุดโดรนชุดที่สองก็ยังคงถ่ายทอดการปฏิบัติของหน่วยภาคพื้นดินนะครับ หากพบอะไรสิ่งผิดปกตินะครับก็จะรายงานให้กับ ในส่วนบกควบคุมทราบเพื่อจะได้ดำเนินการ
ไป
ในส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับและปฏิบัติต่อ
ทราบผลเป้าหมาย ว่าบุคคลเป้าหมายหนึ่งครับทราบผลเป้าหมายหนึ่ง ชื่ออะไร ชื่ออะไรผมชื่อ ชื่ออะไร ชื่ออะไร
บุคคลเป้าหมายที่ควบคุมตัวนะครับก็มีการตรวจเช็คว่า
ตะโกนนี่ผม ใช่ไหม
ชื่ออะไรเป็นบุคคล
ทราบ